สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่พึ่งจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักกระแยงกันค่ะ นี่ก็คือผักขะแยงนะคะ ผักอีอม หรือว่ามะออมเนาะ มะออมภาษาบ้านแม่พึ่งนะคะ มะออม ผักอีอม ผักกระแยงนะ เป็นพืชที่ว่า อ่า เขาหมดฤดูกาลเขาก็จะตายเนาะ แต่เราก็สามารถนำมาปลูกได้ในกระถางเอาไว้กินนะคะ ปลูกผักกระแยงยังไงให้รอด ปลูกแล้วก็ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ตายเนาะ ได้กินนะคะเพื่อนแม่พึ่งปลูกมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ผักกระแยงซื้อมาเป็นถุงอย่างนี้เนาะแอะ คว่ำถุงแล้วก็ เอาขึ้นอย่างนี้เลยเนาะ เราสามารถแยกเป็นสองส่วนได้แต่แม่พึ่งจะไม่แยกนะ ขุดหลุมสัก กะว่าให้เขาเหลือ เหลือประมาณนี้นะ ไม่ต้องจม ทั้งหมดนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อน ให้เขาเหลืออย่างนี้เนาะ ให้เขาเหลือดินอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้นะ ต้นต่อไปก็เหมือนเดิมจ้ะ คว่ำถุงแล้วก็ดึงออกมา ใส่ลงไปเลย ต้นสุดท้ายจ้า นี่นะ คว่ำแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีอีกก็ปลูกตรงนี้ ปลูก ให้ชิดกันเลยก็ได้ พอปลูกเสร็จแล้วก็แม่ผึ้งก็จะ เอาน้ำมาเทลงอ่างนะคะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ผ่านมาแม่ผึ้งก็ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้เลย กี่ครั้งกี่ครั้งแม่ผึ้งก็ปลูกแบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้กระถางแม่ผึ้งเอียงเนาะ แต่เวลาเดี๋ยวน้ำเขาซึมลงไปข้างล่าง ตรงนี้เขาก็จะ ยุบลงเนาะ แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชมผักกระแยงอีกนะคะ วันนี้เป็น เช้าวันที่สามสิบนะคะ แม่ผึ้งปลูกเย็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้เช้าวันที่สามสิบ ก็น้ำเขาแห้งนะ นี่น้ำเขาก็แห้ง แห้งลงไปนะ นี่นะคะ แม่ผึ้งก็จะปลูกเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ย ตอนนี้คือน้ำเขาแห้ง พอน้ำก็แห้งอ่ะ ดินก็จะ เป็นโนนๆแบบนี้เนาะตรงกอ เนี่ยนะคะ น้ำเขาก็จะลดลงไปเนาะ เราก็มาเติมน้ำนะคะ กระถางเขาไม่พึ่งเอียง ก็เลยฝั่งหนึ่งจะสูงฝั่งหนึ่งจะต่ำ ก็เติมน้ำประมาณนี้จ้ะ น้ำจะไม่ท่วมตรงโคนต้นเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็แตกยอดสูงขึ้นยาวขึ้นเขาก็เริ่มเลื้อยออกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เขาเริ่มเลื้อยออกนี่เขาก็จะเลื้อยไปทั่ว เดี๋ยวอีกหน่อยแถวเนี้ยเขาก็จะเต็มนะ ถ้าเราไม่หามาปลูกเพิ่มแม่ผึ้งก็ยังไม่ได้ปลูกเพิ่มนะเห็นไหม เขาเลื้อยออกแล้วนะคะ สวยงามจ้าอีกหน่อยก็เต็ม ตรงนี้เลื้อยออกเลื้อยออกนี่เขาก็เต็ม เนี่ยตรงเนี้ยเขาเริ่มออกแล้วเนี่ย แค่นี้เราก็สามารถตัดยอดเอาไปใส่แกงได้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาเหมือนเดิมนะคะ ก็แม่ผึ้งก็มาแบ่งปันวิธีปลูกผักกระแยงทำยังไงให้รอดนะคะ ก็จะมีหลายวิธีที่จะปลูกให้รอด แต่แม่ผึ้งว่าวิธีนี้ง่ายสุดเลย ง่ายที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆยังไงก็รอดจะร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เนาะ ก็เพื่อนๆลองไปปลูกตามได้นะคะ ก็คลิปนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย